สวัสดีครับพี่น้อง FC เพชรอีสานครับ 24 กันยาเข้ามามวนมาซืนน้ำกันเปิดวงมือแรก กับหมอลำเงินล้านเพชรอีสานหนุ่มธงชัยครับมือนี้เข้ามา เตรียมการพื้นที่ครับบุญพื้นที่6 ไร่ครับเนาะ อันนี้เวทีครับ หน่วยเวทีมาฮอดแล้ว ครับอันนี้ไฟหลังเวทีครับนี่เตรียมการครับพี่น้อง กลางเต็นท์ ไฟเวทีมาฮอดแล้วครับ เดี๋ยวสักครู่เขามาชมความก้าวหน้ากันครับพี่น้อง เดินไหลเดินใหญ่ครับพี่น้องเอา เดี๋ยวมาติดตาม ขั้นต่อไปกันครับ ครับต่อไปก็เริ่มตั้งขาครับ ตั้งขาหนาขึ้นแล้วครับ
ไอ้นับ ฟ้าขอบไปขางละยี่
ครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับ น้องติดตามครับติดตาม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC เพชรอีสานทุกท่านครับ มือนี้มือแรกแหกหมานครับเปิดวง ชมบรรยากาศด้านหน้าเวทีนะครับ โอ้ยสู่ชีวิตเป็นตะไนเลยครับพี่น้องมือเนี่ย สู่ชีวิตเป็นตะไน <laughs> เอาจังไรกำลังแห้งใจกันมาเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ครับเวทีแสงสีเสียง เพชรอีสานปีนี้ครับเตรียมตัวกันอยู่ครับพี่น้องมาหลายๆครับ กำลังเช็คระบบกันอยู่ครับ ติดตามครับพี่น้องติดตามครับ มือเปิดวง สีมวลเสียนซ้ำไหนติดตามครับติดตาม อันนี้ฝ่ายเครื่องเสียงครับชาโดมิวสิกบึงการครับปีนี้ประจำการกับหมอลำเพชรอีสานครับ เป็นไงครับอาจารย์มือนี่ม่วนบ่เฮา <laughs> ม่วนแท้เฮามือนี่
มาดำก้าน้ำกันนะครับ มาดำก้าน้ำกันครับผม
มือนี่ว่ามันมาเล่นเครื่องเสียงไปได้แต่มาดำหน้าที่มือนี่
มาดำหน้าครับ
มาดำหน้านำกันครับพี่น้องสู่ชีวิต มือเปิดวงครับ
โทษที นะพี่ไม่มา
บรรยากาศครับพี่น้อง มือเปิดวงเฮา ติดตามติดตามครับพี่น้อง เพชรอีสานเปิดวงแบบสู้ชีวิตเหลือเกินครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วง sound check 20เช็คครับอีหยัง20เช็ค sound check กันยังวะ <laughs> กำลัง sound check ครับพี่น้องเช็คระบบกัน อันดับแรกก็ต้องเช็ค กลองครับเพราะกลองเป็นตัวนำหมู่นี่ ติดตามไปเรื่อยๆครับพี่น้องมือเปิดวงสู้ชีวิตเป็นตะไนหมอลำเพชรอีสาน ต้อง check sound อยู่ครับพี่น้องยังไม่เสร็จนะครับช่วงนี้ check sound ไปเรื่อยๆครับ เปิดวงมือแรกครับพี่น้องแห้งเชียแห้งใจเป็นสิ่งที่สำคัญเด้อครับกับหมอลำเพชรอีสานหมอลำดีเมืองอุดร รำสิงคอนแดนไพรให้สุขลำ เพชรอีสานคือเพชรเม็ดงามมรดกที่หมู่เฮาเฝ้าหวงแหนนี่แหละครับพี่น้อง อย่าลืมมาส่งแห้งเชียแห้งใจกันหลายๆครับมือปีนี้มีบุญมีงานอย่าลืมลูกอย่าลืมหลานหมอลำเพชรอีสานครับพี่น้อง 0817087686 ทักทาย ลูกหลานหมอลำเพชรอีสานกันได้สละครับติดตามไปเรื่อยๆครับพี่น้อง check sound กันอยู่ครับ ช่วงนี้ sound check เบสครับ อย่าลืมครับพี่น้องปีนี้ หาหมอลองหมอลำใส่บุญใส่งานบ้านพี่เมืองน้องกันอยู่ฝากลูกฝากหลาน หมอลำเพชรอีสานกันแล้วกันสละครับเนาะ หมอลำดีเมืองอุดรอีกคณะหนึ่งครับเพชรอีสาน นำโดยผู้ขานุ่มธงชัยครับพี่น้องปีนี้คนหนุ่มรุ่นใหม่ เพชรอีสานนิวลุกครับฝากพระเอกหนุ่มออยสิทธิชัย ฟ้าลั่นวสันชัย ฝากนางเอกสาว บ่ว่าจะเป็นน้องสายหมอกน้องกระต่ายน้องใบตองกับน้องเปรี้ยว น้องแก้มบุ๋มสลัดครับน้องกุ๊กกิ๊กเจ้งเถอะนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนครับพี่น้อง มวนเสียนแดนแน่นอนกับลูกกับหลานหมอลำเพชรอีสานครับเอิ้นใส่เอิ้นหากันได้ครับ เฮามาเบิ่งบทสรุป ตอนเช้าของมือเปิดวงครับพี่น้อง ชีวิต น่าเศร้า แสนลั่นทดเหลือเกินเสร็จแล้วครับเรา <laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ย บุญบ่ให้ย่อยให้กับบ่ย่อนนี่เพิ่นว่า บุญบ่มาส่งให้แสนสีไก่ก็ควงเขินซะแล้วนี่ก็ได้ครับเนาะ เมื่อคืนนี่ครับ เริ่มทำการแสดงไปได้3เพลง เทวดาเพิ่นก็ พรมน้ำมนต์ลงมาให้ครับพี่น้องนี่คือสภาพตอนเช้าครับ เห็นแล้วเป็นไง เป็นแต่หัว หรือว่าเป็นแต่ไห้ ชีวิตหมอลำเพชรอีสานครับพี่น้อง ว่าสิเปิดมือแรกให้แหกหมันเนี่ยกลายเป็นปลาเปิดมือแรกแหกฝน เห็นใจทีมงานทุกคนเหลือเกิน <laughs> อันนี้ไฟติดตั้งสุอันสุแนวเลยครับนั่งอยู่เนี่ย <laughs> เป็นยังไงครับ
โอ้เมื่อยครับ
คุณสมานครับ
เมื่อยอะไรครับ
สู่ชีวิตเป็นตะไนเฮา
แต่2 โมงเช้าวันครับ
ยัน2 โมงเช้ามื้อนี้ยังบ่ทันได้หนีไปไส <laughs> เบิ่งหน้าทีมงานเราแต่ละคนครับพี่น้อง ยิ้มแบบแย่ๆครับ อันที่เห็นหัวกันอยู่นี่ว่ามันมีความสุขดีครับพี่น้อง
คนเจ้าของ ทุกข์ ว่าคนเจ้าของ
หัวควันเจ้าของ สู้ครับขอบคุณทุกคนกับน้องที่สู้น้ำกัน เอาผมจะพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศย่ำเช้าครับพี่น้องสู้ชีวิตกันเหลือเกินซะละครับเนาะ ติดตามครับ ครับอันนี้มาเบิ่ง ไปทางเวที เก็บเมียนกันครับบัดนี้ โอ้ ฝากในเด้อครับปีนี้ฝากลูกฝากร้านหมอลำเพชรอีสานเนี่ยครับ เฮ็ดจริงทำจริงแหละครับไทเฮา เฮ็ดจริงทำจริง พี่น้องบ่ผิดหวังเจ้าภาพบ่ผิดหวังครับ กับหมอลำเพชรอีสานเบิ่งสภาพครับพี่น้อง น่าเห็นใจกันทุกฝ่ายครับเนาะ ฝ่ายเครื่องเสียงครับ คอยดึงขึ้นนะครับมันสิขาด นี่ครับสู่คนสู่ชีวิตน้ำกันเหลือเกินครับ ไปจอกับสู่ชีวิตเป็นตะไนเลยครับทั้งเที่ยงบุญกันได แต่ละคนที่เห็นยิ้มอยู่นี่ว่ามันมีความสุขนี่ครับนี่ยิ้มอยู่นี่ครับ <laughs> ทั้งสีหัวทั้งสีไห้แล้วครับ สู้ไปครับ โอ้ยอันนี้ไฟเวทีเฮากำลังสิถอยเดินหน้าเอารถออกครับเนี่ย เป็นไงครับอาจารย์เฮาสู้ชีวิตเป็นตะไน
สุดยอดเลย
โอ้ยเทวดากสิทธิ์คักโพดครับน้ำมนต์ก็ได้ เห็นว่าเปิดวงมาอำนวยอวยพรสิทธิ์น้ำมนต์ให้กันสิทธิ์คักโพดสนอง ครับพี่น้อง ติดตามครับเป็นกำลังแห่งใจทีมงานทุกๆคนครับ ครับเรามาฟังความรู้สึกของ หัวหน้าเครื่องเสียงครับอาจารย์ชาโดเป็นไงครับอาจารย์
เมื่อแอร์แรกครับเอาแต่กระสูเพื่อเขาละครับเมื่อทีมงานเพชรอีสานเฮาปีนี้
เต็มที่เนาะครับเนาะ
ที่ครับเต็มที่
เมื่อคืน FC เพิ่นมาฟังเพิ่นย่องครับแต่ที่เครื่องเสียงเมื่อคืนว่าเบียดร้อยดีไปตะไนเลยว่าซั่นเพิ่นว่า
บ่ทันละลงตัวบ่ได้ก็ฝากช่วยเชียร์สนับสนุนกันด้วยเก่านะครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆเป็นกำลังแรงใจทีมงานเราสุคนครับพี่น้องสู้ครับเนี่ยเพื่อ แต่ละคนนี่ยิ้มนี่ว่ามีความสุขนี่ครับพี่น้องอันที่เห็นยิ้มยิ้มกันอยู่นี่ครับเนี่ย <laughs> น้ำตานี่อาบแก้มกันสุคนนะครับยิ้มยิ้มกันอยู่นี่เอาสู้ๆครับผม วันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการลากนี่ครับพี่น้องมันนี่ อันนี้ไฟลากไฟดึง โอ้ยสู้ชีวิตครั้งนี้ครับพี่น้อง ฝากหมอลำเพชรอีสานนี่เด้อครับปีนี้ มีบุญมีงานเอินหาลูกเอินหาหลานเพชรอีสานน้ำกันครับ ทีมงานสู้ชีวิตครับ เอาอันนี้ลาก ครับ ไฟทางนี้ดันครับบันนี่ อ๋อลากบ่ฮอดครับเพราะว่ารถบ่ฮอด ไฟนี่ดัน ไฟลากไฟดันครับเอา ตั้งพี่กับไป ครับ เอาเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานของสุคนครับพี่น้องติดตามครับ เอาทั้งขวดทั้งดึงครับพี่น้อง เอา ทั้งขวดทั้งดึงทั้ง ลากครับ พอไปพอผ่านครับ คลิปสุดท้ายครับเอามาฟังความในใจของน้องอันผู้อยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่างของทีมงานเพชรอีสานเฮาครับ เป็นไงอันเฮา
โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง เบิ่งสถานการณ์แล้วรถครับ
ครับ
ว่ามันดำหน้า
<laughs> แต่ว่าเฮาสู้บ่ถอย
ดูบ่ถอยครับ
พี่น้องมั่นใจได้ปีนี้ เอาจังไดก็สู้ได้พี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงใจให้กับเพชรอีสานเฮาหลายๆแน่ครับปีนี้เปิดรอบสองเฮาสิ จังหวะอีกเทื่อนึงเนาะ
ครับไปว่าอีกทีหนึงฝนฟ้าอากาศมันเป็นใจก็นี่ครับ
ครับพี่น้องก็อย่าลืมมาหลายๆเมื่อคืนกันขึ้นว่าสิมาจาก 4,000 คนเปิดรอบสองมาจาก 8,000 เด้อครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเขาจะแจ้งอีกเทื่อนึง
เดี๋ยว ตนพี่น้องที่มาไก่
ครับ
ชวนคู่หากับมารถพิกอัพหนึ่งเขาว่าได้ย่องหนา
ครับ
พุดจับอีกพี่น้องที่มาเบิง
ครับ
เพชรอีสานหรือว่ามาเบิงแอนกันมีกำลังใจที่มาคือกันครับ
ครับ เห็นพี่เห็นน้องมาเขาก็ดีใจมึบพี่น้องทั้งอำเภอนาวังก็มารถกระบะหนึ่งผู้นี้มือขึ้นนาวังหนองบัวลำพู พี่น้องทั้งบึงกาฬ มาได้เครื่องทางไอ้เอ้ยว่าจะฝนตกก็เลยกลับว่าจะฝนว่า <laughs> โอ้ครับครับเอาขอบคุณหลายเนาะครับพี่น้องเนาะ